ด่านนี้ไปด่านนี้ไปด่านนี้
อี คิว ทางนี้อ่ามา อ่ามาป่ะพร้อมพร้อมทุกอย่างพร้อม วันวันนี้สนุกแน่ อี คิว วันนี้สนุก อ่า โหวันนี้เยอะวันนี้เยอะ สัปดาห์ที่สอง อันนี้อสามเป็นส่วนใหญ่เลย
เออเดี๋ยว
อ่า แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวสบายสบาย
ตุภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตเราเรียนเรียนวิชา ผ้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติผมไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งตั้งใจ
ฮะ
เจ็ด เรารักกันสู้ซ่าสู้ซ่า กล้วยไม้ไต่กบ กล้วยไม้ไต่กบนับไม้ให้ครบจะไปสร้างบ้านในตะปูในก้นเอามาตอกป๊อกป๊อกสร้างบ้านน้อยน้อยให้น้องฉันอยู่เชิญคุณปู่เชิญคุณย่าเชิญคุณตาเชิญคุณยายเชิญคุณพ่อเชิญคุณแม่ รักนานา
เดินครับเดินอือหือ
เดินคนขาเดินขาไม่กระเดิน ถอดรองเท้าวางให้เรียบร้อยนะคะ ปั้นแต่ปั้นเสร็จแล้วนะให้คุณครูดูนะว่ามีส้มกี่ลูก หนึ่ง ปั้นลูกใหญ่ๆหน่อยลูก
ปั้นได้เหรอเป็นลูกอะไรนะนี่ลูกอะไรนะ
ลูกอะไรบอกสิ
ส้ม
ส้มอ่าส้ม อันนี้ก็ส้มเหมือนกันใช่ไหม
กับ
ครับผม
แล้วนั่นกำลังปั้นอะไรบอกสิคะปั้นอะไรลูก
นี่ใบไม้ก็
ใบไม้ใบไม้อ่า
เอาลูกใหญ่หน่อยทีนี้ลูกใหญ่หน่อยลูกเอาปั้นส้มส้มใบใหญ่หน่อยครับ
อันนี้ลูกเล็กแล้วใช่ไหมโอ้เดี๋ยวยังมีลูกใหญ่อ๋อลูกใหญ่นี่เอง
ลูกเล็กแล้ว อ่าลูกใหญ่ลูกลูกใหญ่
อันนี้มันยังไม่ทุกอันนี้ก็ยังไม่ทุก
อืม ยังยังไม่สุกยังไม่สุกอ่ายังไม่สุกอ่า
อันเทอันไม่ทุกกินไม่ได้
ไม่ได้
อันเททุกกินได้
ขึ้นได้ขอแบบสุก
อ่า เอาลูกใหญ่ลูกลูกเอาไปปั้นปั้นปั้นใบลูกปั้นใบอ่า
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ลูกเล็กใบเล็กพอลูกใหญ่ใบเป็นไง โอ้ใบเท่าเติบอืม นั่นไง
อ่าลูกใหญ่เลยทีนี้เอาลูก
อ๋อ
เหลือได้อันเดียว
ใหญ่เลย
กินได้ไหมนี่ ถ้าใหญ่แล้วมันสุกยัง
ทุกเดียว
สุกแล้วอ่า
เดียวเดียวอันได้มันอันอันเดียว
อันเดียวนะโอเค
อืมเยอะ
เอาลูก
เยอะ อันนี้มันเล็กอีกหนึ่งนี่มันเล็กอีกหนึ่งกันอันนี้มันได้
ใหญ่นะ
อันนี้มันได้อีกหนึ่ง
ใหญ่นิดนึงนะก็เล็กเล็กกว่านี้นะ
แต่อีกหนึ่งก็กินได้
ได้ไหม
เอาลูกใหญ่ตั้งเติมเลยทีนี้อ่ะเอาลูกใหญ่โตเลยนะ
เติบเติบงี้ขอเติบเติบเลย
ทีนี้กู
กินได้ทั้งครอบครัวเลย
ใช้
อ่าใช่
เออ
นะครับ
เออลบไปเท่าไหร่คะ ศูนย์ อันนี้ทำไงคะ อันนี้มีตัวลบไหมคะ ไม่มีเราทำไงคะ เอาดึงมาเลยนะคะอ้าวคุณครูตอบให้สามสิบใช่ไหมคะ ตรงนี้เลข
สาม
สามสิบโอเค เอาไป
ได้ไหมโอ้ได้ได้
ต่อไป
ทำได้ไหมลูกได้นะเก่งมากเลย
เอาต่อไป เอาตรงนี้นะ
บัวหอมได้ไหมลูก อ๋อได้ได้ เยี่ยม
อันนี้ต่อไปค่ะ สอง อันนี้เลขอะไรลูก สองใช่ไหมคะลบลบอะไรคะ ลบไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่ลูก เอาเหลือหนึ่งเอาเขียนหนึ่งลงไป
โอ้สามสิบถูกเลยเก่งมาก
เอา ตอบค่ะเอาไม่ใช่สตางค์
โอ้สามสิบเก่งมากถูกต้อง
นั่นแหละ สามสิบอันนี้หนูนี่สตางค์มาตอบตรงนี้
อีกครั้งอีกครั้งเห็นไหม N
N
อืม
N
N
กิน
Nest
Nest
อะไรคะ รังนก
อย่างงอก
รังนก น้องช่วยชี้คุณครูด้วยลูก
ชี้หน่อยหน่อย
อ่ะชี้เลยค่ะ ไหนรังนกลูก
โอ้โห
นี่
อ่านี่
นี่
นี่ นี่อะไรคะ
ส้ม
ส้ม อ่านว่าไงคะ โออะไรคะโอ
จ้า
ตัวโอ ไหนโอพิมพ์เล็ก
โอ
ไหนโอพิมพ์เล็ก ไหนโอพิมพ์เล็กคะ
โอเคเจ็ด
อ่า ไหนโอพิมพ์เล็กน้องช่วยชี้คุณครูบอกแล้วน้องช่วยชี้หน่อย
ชี้หน่อยชี้หน่อย
เร็ว น้องช่วยชี้ลูก
อ่า
โอ
โอ
orange
orange
orange เดี๋ยว
เอ็น
เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอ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  เดี๋ยวอะไรคะ อะไรลูก
ส้ม
ส้มโอเก่งเลยเห็นไหมเก่ง
ส้ม พูดออกเสียงชัดมาก
พิซซ่า
เอาพิซซ่า
พี่โอ้พิซซ่าโหเก่งเก่งเก่ง
ตา
อ่า
อะไรคะ
กระทะ
กระตา
อ่า
กระทะ เอาตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก
ตัวหมู
หมู
ไม่ไม่ไม่ P I G
จีอาจี
D O G
ชื่อหมู
อ๋อ P I G pig
พริก หมู ได้ไหม จึ๊บ อุ้ย มันเป็นนุ่นมันเป็นอะไรเขาเรียก
โอ้หลังหมาบ้า
หมาบ้า มาส่งมาก่อน starter โอ้ แต่ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ หมุนหมุนหมุน โอเค อ่าไปธนาคารกรุงไทยสาขาเวียงสะ ห้ามเป็นโลตัสให้เป็นกรุงไทยสาขาเวียงสะประเด็นก็คือไปเปิดบัญชี ครับเปิดบัญชีเพื่อที่จะ เขาจะโอน เงินให้อะไรประมาณนั้นเนาะ ได้ครับได้หมด ถ้าโอนเงินให้ก็โอเคไป ไปธนาคารกรุงไทยสาขาเวียงสะ เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึง โหนี่กี่คนวันนี้กี่คนวันนี้สิบเอ็ดใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบทำไมสิบเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอาสิบคน สิบคนเดี๋ยวมามีมาอีกอ่า ใช่ไหมครับหืม สิบก่อนสิบโน่สิบเอ็ดโน่สิบเอ็ดมาแล้ว มาคึกคักวันนี้มาคึกคัก
มาเพิ่มอีกหนึ่ง
เป็นกี่คนแล้วอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีคิวสิบเอ็ดวุ้นเส้นสิบสองวันนี้สิบสอง
สองสองเหรอ
สิบสองแล้วสิบสองแล้ว โอเคไหมสิบสองคน โอเคโอเค
อะไรพูดเลย
ผมชื่อเด็กชายไปก่อนวันนี้ครับผมขอไปโรงเรียนก่อนนะครับ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอเคครับผมจะไปก่อนนะครับ ตุ้มตุ้มไปแล้ว เฮ้
ไปโรงเรียนต้องใส่หมวก
แล้วผมต้องใส่หมวกอะไรครับมาโรงเรียนต้องใส่หมวกอะไร
ขันยางวะ ขันยาง
ต้องใส่หมวกอะไรครับ
หมวกกันน็อก
อ่าหมวกกันน็อกอ่า
มันก็กันยาง
กันยัง
กัน กันยาง
คะ
เฮ้ยกันยางกันยาง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อคันอ๋อคันหลังคันหลังอ๋อคันหลัง
อ๋อค่ะ
อ๋อคันหลังคันหลัง
เขียนลูกเขียนเขียน
อ่าเอาเขียนเลยครับ
ต้องเรียกมาที่โต๊ะนะเดี๋ยวจนเล่นกับขุนขุนพล เริ่มเขียนจับได้นะโอ้
อื ม
ก็ทำไม
ไม่ผิด
ไม่ผิดเออไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
ตัวเลขไม่ต้องจำ
โอ้โหนี่ตรงมากเลยนะเก่งมากเลย อืม
เนี่ยสระอำข้างบนน่ะลูกกลมๆข้างบนเหรอคะ
อ่า หัวกลมหัวกลมหัวกลม
กลมๆม้วนกลมๆกลมๆด้วย
เว้ยเว้ย หัวเราะ
เก็บค่ะเก็บเออเออไม่ต้องมากวน
หัวเราะบอก
อ่า
เออเก็บเลยค่ะ
เออ เก็บเป็นไหมครับเก็บเป็นไหม
หัวเราะบอก
อ่าเออได้ได้ ดวงตานี้มองออกเลยนะ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวแย่
ฮะ
นั่นอย่างนี้
เอาเร็วเร็วลูก
อันนี้แก้ตรงนี้
อ่า เก็บเลยใช่ไหมนี้
ม้วนกลมๆลูกกลมๆ
ขุนพลเล่นเองต้องเก็บเองใช่ไหมครับ
ถ้าถ้าถ้าไก่การคนนั้นได้ ได้ได้ได้นี่
อืม
โตเป็นระเบียบวันนี้
เป็นระเบียบเลยใช่ไหม
ต้องเป็นระเบียบ
อ่าเป็นระเบียบเลย
ยังไม่เสร็จที แล้วบัวหอมบวกเลขตรงนี้ได้เท่าไหร่คะเก้าลบสี่ได้เท่าไหร่
เออวันนี้เป็นไรอ่ะบัวหอม
ได้เท่าไหร่เมื่อกี้
โอ้ลายมือสวย
สตังค์เราก็วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร
เก้าลบสี่ได้เท่าไหร่คะ
แบตแบตหมดแบตหมดต้องชาร์จแบต
อ่าใส่เลขตรงไหนคะ
พอ
อ่า
พอครับพอเห็นไหมคะ
ออกไปซื้อน้ำของกินให้กับคุณครู วันนี้เขามี Big Cleaning ครับผม Big Cleaning ก็คือทำความสะอาดโรงเรียนอะไรเงี้ยสำนักงานเขาก็ทำความสะอาดสำนักงานอะไรเงี้ย เราก็ทำความสะอาดโรงเรียน จัดห้องใหม่อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับผม ก็น่าจะไปซื้อเครื่องดื่มให้กับคุณครู มานะเนาะ โอเคเดี๋ยวไปกัน
ไม่เป็น
เอา ตอนนี้ก็เริ่มเก็บของแล้ว เริ่มจากในลิ้นชักก่อน นี่น้องน้อยนะครับผม นี่พี่ซื้อมา เอาไว้นวดงานนี้ เริ่มจาก ลิ้นชัก เดี๋ยวก็จะเป็น แฟ้มตู้เย็นหน้าต่าง
เอาพอดี
ลูกกัก
เออตัวเองคิดคิดก่อนเลย
นี่เน้นที่หน้าต่าง หน้าต่างเป็นคราบเยอะ
เอานี่ก่อนเดี๋ยวตัวเองคิดก่อนมึงไงนั่นเดี๋ยวพี่จะครอบหน้าต่างก่อนไม่ใช่นั่นเลย ว่าคิดพุ่นหน้าต่างก่อน
อันไหนที่ไม่ใช้ทิ้งเลยนะลูกนะ
นั่นหลับคือไอ้ที่ก้อน ที่แต่ว่าไอ้นู้นก้อนไอ้รู้ไอ้รู้ไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้ว่าเดี๋ยวค่ะ
กระจกแตกแล้ว
เดี๋ยวค่ะ
นี่ครูเล็กครับปสอง
อันนี้ครัวค่ะบอส
ทิ้งเลยทิ้งเลย
เออไว้พี่ชาย
ถ่ายรูป before ยัง
ถ่ายแล้ว
อ่าถ่ายแล้วอ่าก่อน
แต่นี้แล้วก็กระดาษไม่ใช่
ใช่ใช่
แล้วพี่ชัยทำข้างข้างนอกให้ใช่ไหมคะผอ
ข้างนอกข้างนอกบอกแล้ว
เนี่ยเพราะว่าข้างนอกไอ้ตรงนี้มันมันเป็นข้างนอกแล้วค่ะ
อืมอืมเอาข้างในก่อน ข้างนอกเดี๋ยวเขาเตรียมสายยางแล้วของเขา อ่ะ อันนี้หลุดแล้วเหรอ
<laughs>
คนแล้ว อ่า บางทีขี้ขี้พวกแมลงนั้นต่าง เริ่มแล้วอันนี้เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้ว มันมาแล้วครับ
มาแล้วสมบัติป้า
ไม่เป็นไรเอาเลยค่อยทยอยทำได้อันนี้เสียแล้วใช่ไหมลูก
เสีย
อ่าเสียโอเค ค่อยๆรื้อค่อยๆรื้อ
สมบัติป้า
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆทำใส่แมสไว้เพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นมันนั่น ดูดีอย่าให้เอกสารสำคัญ <laughs> นี่ก็เป็นน้องชัยนะครับกำลังทำความสะอาดไม่ไม่อัดวิดีโอ <laughs> อันนี้ก็เป็น ล้างกระจกข้างนอกนะครับผมก็ ข้างในก็จะเช็ดแล้วข้างนอกก็จะล้างน้องชัยนะครับการให้ โอ้โหโล่ง
ไม่จ่ายตอนนั้น
โล่งเลย โล่งเลยนะพูดถึงนะอืมอืมอืม
กำลังเคลียร์อยู่ค่ะเอกสารกัน โอ้ขึ้นค่ะหมอ
อืมอืมอืม
ต้องรื้อ
อันอันไหนที่ไม่ใช้ก็ทิ้งได้เลย มีตอนนี้ครับวันพุธนะครับพรุ่งนี้เตรียมรับเกียรติบัตร วันนี้จะไปดู ของข้างล่างนะครับว่าเอาอะไรมาตกแต่งได้บ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้น เราก็จะมารับแถวเนี้ยช่วงตรงนี้ ถ่ายรูปให้เด็กๆรับเกียรติบัตรอะไรเงี้ยประมาณนั้น เมื่อกี้มี เขาเรียกว่างานด่วนโคตรด่วนเลย เพิ่งเสร็จกัน ไปยังไปยัง กุญแจได้ยัง กุญแจกุญแจ กุญแจได้ยังกุญแจ
เอาไปแล้ว
ไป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 อ้าว ไปกันไปกัน
เอาใส่รองเท้านู้นเลยเหรอ
ดูดิวคูเปอร์
ไม่เป็นไรเหรอ
มามานะ
เหนื่อย
<laughs>
น้องเวียนหัวมันแล้ว
วันนี้เสนอคำว่ารุบรุบ
ลุกๆค่ะ
รุบรุบ
ลุกๆอย่างแรง
รุบรุบอย่างแรง
นี่ทีนี้ที่ได้เออคนตีเรากลับไปพวกนี้ได้ทีนี้นะ
อันนี้ข้างล่างนี้จะเป็น
มันถ่ายเก็บไว้
ศูนย์เด็ก
ดีนะพอถ่ายรูปนะได้เอารูปมาถ่ายเอาแล้วรูปมา
ใช่
มันเป็น background เลย
ใช่ เอาไว้ทำผลงานเนาะ
เดี๋ยวเขียนนี่ดังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นว่าจะไปรีบไปรีบกลับวันนี้ยังไม่ไปทีพอเรามาถึงเสร็จพอดี
เที่ยวไปยังเที่ยวไปยัง
นึกไปไหนเนาะ
อ๋อรีบไปรีบมา
ไม่ไม่บอกไม่บอก
อ๋อมาพอค่ะ
ต่ออีก
อืมอืม
ต่ออีกต่ออีก
สิบห้านาที
เสียงเสียงภาษา
เขียนเป็นเลยพอ
เสียงภาษากลางเสียงภาษากลาง
พี่มาดีเหรอ
เอาเนี่ยมาแล้วเข้าแล้วนี่ อ๋อนี่ห้อง
แก
ห้องสมุด
สวัสดีค่ะเชฟพอเด็กผู้ชิมสวัสดีค่ะ
ตุ๊กแกตุ๊กแก นี่เดี๋ยวอันนี้
อ๋อสวัสดีครับ อ๋อคุยสิม
เนี่ยวันนี้ที่หยุดตั้งสิบวัน
อืมไม่
พี่เป็นพี่โก
อ๋อพี่ <laughs> อืมอ้าว
เอาบอกนี่ใช่ไหม
แอปเปิลแอปเปิล
นี่นี่วันนู้นเราเอาที่นี่ไปให้เด็กเล่นก็ได้นี่ที่ว่า
เออนี่แหละเราไม่ต้องซื้อพวกสื่อพวกไอพัน
อันนู้นนะพอวันที่เมเม
อะไรอ่ะ
สิบเจ็ดอ่ะ
ษานะ เราเอา
ก็
เออวันที่
เกมนี้ไป
ถูก
ห้าที่
ให้เด็ก
ถูกถูก
ไม่ต้องไม่ว่าผมไม่ต้องซื้อเลย
อ๋อเนี่ย คลังเราอยู่นี่หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
มา
อืม
เนี่ยเรามันเช็ดนี่ก็เอาได้
แต่ต้องเช็ดก่อนต้องเช็ดฝุ่นก่อน
เดี๋ยวว่าพอจะเอาอะไรเดี๋ยวไปเช็คเดี๋ยว
อันนี้อะไรอะผักผลไม้อ่ะได้พอดีเลยเนี่ยฟรุตนะ
ค่ะ พยาอายานป่านะ
นี่เขียนกับปากกาดินสอไว้เอานี้ไปไหม
นั่นไอ้นู้นที่เขียนก็ได้
ที่ว่าเขียนเขียนจบแล้วค่ะ
ได้แต่ใช้ เออ
เรา
ใครลายมือสวยเนี่ย
จบแล้วค่ะใครลายสวยครูเล็ก
กูเล่นที่ยังมีน้ำมันเยอะเอาไป
อ๋อ
นี่เล็กเอาไปไหมจบแล้วค่ะเล็ก
น้ำมัน
เนี่ยพอนี่
เอาไว้โทษเอาไว้พอเลย เออนี่ได้
อันนี้ก็เอาได้
นี่ตัวเลขได้ตัวอักษรได้อ่า อยากเอาตัวไหนหยิบไปเลย
เนี่ยน่าใช้
ตัวบล็อกกันใช่ไหมเออตัวบล็อก
เนี่ยอนุบาลของคุณเขียนน่าใช้
อันนี้ที่นี่แผ่นแม่เหล็กนี่บอค่ะนี่นี่แผ่นแม่เหล็ก
เออสนใจไหมเดี๋ยวเขายกเขายกไปเขายกไป
พี่เปิ้ลนี่อันนี้ไปนู่นไหมเป็นเป็นวิวนู่นไหม
เนี่ยแผ่นแม่ที่ว่าเอาไปมันที่เราไปไปใช้พรุ่งนี้
ไปตั้งตั้งตั้งฉากให้เด็กก็จะเป็นกบก็ได้นะ
อันนี้ อันนี้เอาไปด้วยทั้งเซตเลยสองเซตนี้
ใช่ อันนี้เอาไป
คุณ
แล้วก็ไปล้าง
พอหุ่นมือด้วยไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
หุ่นมือ
อะไรนะ
อันนี้เราไป
หุ่นมือ
โถถุงมือถุงมือ
ไอเดี๋ยวเราค่อยมาเอาไอ้นี้
เป็นรูป
อ๋อหุ่นมือใช่ไหม
เอามาใช้เราเราไปใช้ตรงนู้น
ก็ดีนะ เล่านิทานเอาไปเล่านิทาน
นิทานเยอะแยะเลยของที่บอกว่ายังไม่ได้เอา
เรามีลงนครแล้ว
อืม
ไอ้นั่นนะไม่ฉากสีเขียวในห้องนั้นนะนะเดียวทีวี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออ
อันนี้เราเอาไปก่อน
แล้วก็บทบาทสมมุติไงฮะ
ที่นี่ก็เดียว
อันนี้เราตั้งให้สวยๆข้างหน้ามันจะได้ถ่ายรูปแล้วมันจะได้สวยนะ
ใช่ใช่ เออสวย
เอากบด้วยไหม
ฮะ
กบกับเบาะสีแดง
เนี่ยกบ
ได้
กบกับเบาะสีแดง
แต่แต่อย่าให้เลอะแค่นั้นเองอย่าให้เลอะอืม
ค่ะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยว
ต้องเช็ดกับเบาะนี่นี่นี่ต้อง
ไม่คำว่าเลอะหมายว่าอย่าอย่าเยอะเอาแค่นิดเดียว
ใช่ใช่
เออเอากบ
อ่า
อืม
ไม่หนักเลยเห็นไหม
ไม่หนักแล้วหอบทำไม อันนี้ เอามาล้างก่อนหน่อย เดี๋ยวคุณครูเขาไปเอาสายยาง เออเอาสายยางมาไหม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเล็กอยู่ตรงไหนคะ
เนี่ยอยู่ด้านข้าง สายยางอยู่ด้านข้าง นั่นนั่นนะ เดี๋ยวเขาไปขนก่อน เอามาใช้บ้าง มันต่อเชื่อมบลูทูธเหรอ มันเลยดังสนั่นเลย
โอ้สีสันสดใสเลยนะเนี่ย
ล่วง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  ตอนนี้คุณครูกำลังทำความสะอาดสื่อการเรียนการสอนอยู่
เรียบร้อย
อ่านั่นแหละ
สวยด้วยนะ
ใช่ถ้าแต่ถ้าโดนน้ำเยอะมันจะนั่นไงมันจะให้ให้ไม่ทัน วันนี้เป็นวัน รับเกียรติบัตรก็คือวันปัจฉิมนี่แหละแต่ว่า เราไม่ให้ผู้ปกครองมาก็เหลือแต่เด็กกับคุณครูเนาะ นี่แต่งหน้าแต่งตาอันนี้น้องคุณมา ตามมองกล้อง อันนี้ก็แต่งหน้านิดนึงสำหรับอนุบาลสามนะวันนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรม เล็กๆนี่ชื่ออะไรครับคนนี้
น้องวุ้นเส้น
อ๋อน้องวุ้นเส้นอ๋อ วุ้นเส้นแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปหา
ใส่ดีไหม
ใส่ดี
เนาะเออใส่ดีกว่า
ค่ะ
โอ้นี่หน้าตา น่ารักทุกคนเลยแต่งหน้าแล้วใช่ไหมคะ อืม <laughs> โอ้แต่งหน้าเรียบร้อยยังเรียบร้อยแล้ว ฮัลโหล เอาเล่นต่อเล่นต่อ น้องจีจ้าโอเค อะไรผมติดอะไรหรือเปล่า <laughs> อะไรผมอะไรผม แป้งไหม อ่าน่าจะแป้งน่าจะแป้ง วันนี้ อันนี้กำลังจัดนักเรียนอยู่ นะครับผมนักเรียนอยู่ นี่น่าแต่งตาสวยนะครับแต่ละคน
อย่าลืมนะอยู่ที่ครูนะ
มองแต่ก่อนได้โดน
เออเดี๋ยวมันร้อนเหงื่อเหงื่อมันจะไหลออกมา
หัวร้อน
เดี๋ยวเหงื่อมันจะไหลออกมาเนาะอืม
หัวร้อนหัวร้อน
หัวร้อน เดี๋ยวหุดหิด หัวร้อนแล้วมันจะหุดหิด
หัวร้อนเหมือนวัยรุ่นเลยนะ
หัวร้อน
เต้ เต้เต้อย่าเพิ่งยื่นน้องเต้ยื่นลูก
เดี๋ยวป้าแพ้วโหลดึงเดี๋ยว
เต้ใส่ลูก
น้องมานี่ก็ได้นี่มาเข้ามานี่ รอแล้ว
เต้จะเปิดตรงนี้เต้ฉัน เต้เปลี่ยนตรงไม่ดีเต้แห้งเนี่ยเต้วะ
เอาน้องนี่ถ้าตั้งแยกไปต่างหากเลย
ใส่เลยนะ
อืม อ่ารอเลยทีนี้รอเลย
ทุกคนเพราะว่ามีทุกคน ลูกมา ไปยืนนี่ ไม่ได้จะจำได้
นี่ก็จัด เริ่มถ่ายได้นะครับอันนี้จะเป็นเซต ที่ถ่ายทีละคนแล้ว
ตอนปลา เต้เต้ลุกขึ้น
เต้ไปลงจาก
น้องนี่น้องเต้น้องเต้นะเข้ามาแล้ว เออ ตามสบายเอามาลูก เออ เอาเลยค่ะเอามองกล้องเลยเอาคุณดิว
เดี๋ยว
วรากร สุชาดา นี่ค่ะรสลินวรากร
ไม่เป็นไรค่ะมองใครก็ได้เอาไปเลย
วรากรสุพรรณิกา นั่ง
บัง
นั่งแต่คุณเล็ก
เดี๋ยวค่ะเอาคุณนายฮะไปคุณนาย ไอ้ที่ของลง
แล้วพวกนี้นั่ง
อย่าบัง
มานี่เขานั่งเหล่อยู่เนี่ย โอเคน่าจะได้ขอนั่งก่อนค่ะ